มาดูอีกเที่ยวครับท่านผู้ชม ร่องน้ำสีแดงนั้นเป็นหน้าที่ของสยามวารี ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นเจ้าแม่สองนางครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
นี่แหละครับเที่ยวนี้สยามวารีจะว่าอย่างไรให้เจ้าแม่สองนางหรือเทพมหาผลท่านก็ลุ้นตุ่มตุ่มต่ำต่ำอยู่สำหรับเทพมหาผลครับสำหรับคู่นี้สยามวารีกับเจ้าแม่สองนาง
ไม่ว่าอะไรครับมาดูเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบกระเจิดเจิดเจิงเลยทีเดียวเอาเถอะว่ากุ้งป่าพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลบเข้าฝั่งเสียงพดังสนั่นหวั่นไหวตานั้นเหลือมองตานั้นเหลือมองกันตอนนี้กำลังไม่หวานเย็นเข้ามาเนอะมาดูซิว่าสยามวารีสยามวารีลงน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับเจ้าแม่สองนะเจ้าแม่เจอกับวารีวารีเจอกับเจ้าแม่ใครจะไปใครจะอยู่คุณกุ๊กกิ๊กจ๋าเที่ยวนี้จะว่ายังไงเริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงและจ้า
จ้ากุ๊กกิ๊กจ๋าผู้ใหญ่หลวงว่าไงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสยามวารีกุ๊กกิ๊กจะยอมผู้ใหญ่หลวงไหมผู้ใหญ่หลวงเจ้าแม่สองนางกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจ๋าว่าไงเจ้าแม่สองนางก็ไม่ยอมห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายเจ้าแม่สองนางผู้ใหญ่หลวงผู้ใหญ่หลวงตาล่อว่าไงผู้ใหญ่หลวงกุ๊กกิ๊กจ๋ากุ๊กกิ๊กจ๋าจะให้คำตอบเจ้าแม่สองนางไม่ยอมแล้วจ้า
เอาแล้วก็จะจอบมา ก็จะจับแม่สองนางใครจะอยู่ก็จะมาใครจะก็จะจากขู่ขี้สูสีเสียดกันไปเพียดกันมาว่าแล้วก็ว่าแล้วก็เปิดไพ่กันมือใส่กันมาว่ายังไงอุ้ยเจ้าแม่สองนางเป็นคู่สู้กี้สูสีใส่กันมาเจ้าแม่สองนางสยามวาลีเจ้าแม่สองนางสยามวาลีเจ้าแม่สองนางสยามวาลี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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 เอ้
สุดท้ายก็พวดเข้าเส้นชัย
ย โอ้ แม่นแล้วเฮียเจ้าหัวเงาเนาะ <laughs> เฮียไข่หัวเหียน <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อนน้ำหัวนี่ล่ะ
ฝากนายกจุบปีนาหามว่าเสียวไทเฮียนเจ้าของภาคดิ <laughs>
ปีหน้ารับรองว่าได้ภาคดอกพี่ศึกษากับหมวด กับหมวดดาบ
ครับในช่วงนี้ก็รอคณะกรรมการผู้ตัดสินเรือนะครับระหว่างเรือสยามวารีนะครับคุณกุ๊กกิ๊บพบกับเรือเจ้าแม่สองนางจากผู้ใหญ่สมยศชุ่มภัยรอกรรมการผู้ตัดสินนะครับตัดสินอย่างเป็นทางการเมื่อกี้นี้ดูต้องดูรีเพย์ยิ่งกว่าเอเชียนเกมกวางโจวที่ผ่านมานะครับไม่ธรรมดา
หมวดสาก ครับเดี๋ยวขอให้กรรมการดูรีเพย์ก่อนนะครับ โอ้โหเห็นแล้วครับภาพออกมานะครับไม่พ้นสายตาผู้ตัดสินนะครับผลการแข่งขันเรือในสาย เอ ห้า ฝีพายระหว่างเรือสยามวารีของคุณกุ๊กกิ๊กอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเรือเจ้าแม่สองนางของผู้ใหญ่สมยศหมู่ที่สามอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม เจ้าแม่สองนางหมู่ที่สาม เป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้นะครับก็สรุปว่าในสาย A นะครับที่หนึ่งในสายก็คือเจ้าแม่สองนางจากหมู่ที่สามคุ้มวัดสว่างวารีนำโดยผู้จัดการทีมท่านผู้ใหญ่ยนสมยศชุบอภัยส่วนที่สองในสายนั้นก็คือ เทพมหาผลจากหมู่ที่หนึ่งนำทีมโดยท่านสท สอทอเล็ก สอทอเล็ก
ผู้ใดออกแบบหัวเหี้ยให้มู่เจ้า
สอทอฮิรันเพราะว่าภูตานนท์ขอเสียงปรบมือให้กับเรือเจ้าแม่สองนางแสดงว่ารอบแรกเป็นการอ่อยนะครับแพ้ไปในรอบแรกแต่ก็ไม่ยอมแพ้เขาเรียกว่าคนสู้คน
อ่านี่ สยามวารีของคุณกุ๊กกิ๊กก็ไม่ใช่ย่อยสาเหตุที่แพ้เพราะว่าหัวเหี้ยสั่นก็เขา